เดินมาถึงที่แล้ว น้ำมันจะลดลง มันก็จะเห็นปะการัง มันก็จะเหยียบพื้นปะการังง่ายขึ้น ที่จริงมันจะได้ยินเสียงปอกแป๊กปอกแป๊กด้วยนะ จะมีปลาอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหม เห็นเปล่า เดี๋ยวหาแอ่งสวยๆกันนะ ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้าง ปลิงปลิงเห็นปลิงเปล่า นี่ปลิงทะเล ตัวดำเมี่ยมเลย อืม โอ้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  เดี๋ยวนะ